คือพี่อ่ะเคยเห็นผีอยู่แล้ว ยืนแหกตาหลอกเราที่วัดข้างๆเมรุเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะภาพที่เราเห็นทันทีก็คือเป็นเด็ก เด็กผู้ชายที่มีหัวมีคอมีตัวมือพาดใส่เสื้อ ยืนอยู่ข้างกระจก มองดูเหมือนประมาณว่า ทำอะไรกันนะ มาดู location เหรอเมื่อไหร่จะถ่ายนะ เดี๋ยวจะเข้าฉากให้นะ เวลาที่เราจะทำหนังเรื่องนึงอะค่ะ เราจะได้รับโจทย์มา เสร็จแล้วพอมาพร้อมโจทย์บอกว่าเป็นเรื่องกุมารปุ๊บเนี่ย พี่ตอนแรกก็ยังไม่รับค่ะ แต่ว่า อาพอคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วเขาอนุญาตให้เรา เขียนในเรื่องที่เป็นมุมมองใหม่ของกุมารที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นในหนังหรือละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะลองเริ่มต้นดู คือพี่อ่ะเคยเห็นผีอยู่แล้ว ในชีวิตเนี่ยค่ะเคยเห็นผีแล้วเป็นผีจริงๆ ก็คือยืนแหกตาหลอกเราที่วัดข้างๆเมรุเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือเอ่อมีประสบการณ์หลอนอยู่บ้างที่เราเชื่อแล้วว่ามีจริง โดยที่เราไม่สามารถไปอธิบายคนอื่นได้เพราะเราเห็นเองคนเดียวไง แล้วพอมาเป็นเรื่องกุมารปุ๊บมันก็เลยย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา น้องสาวพี่อ่ะเขาท้องนอกมดลูกแล้วเขาต้องเอาเด็กออก พี่ฝันเห็นเด็กเนี่ย ผู้ชายเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมากอดคอพี่ตลอดเวลา บ่อยมากนะคะไม่ใช่แค่หลายวัน คือจะขึ้นมาที่ตัวแล้วก็แบบอย่าทิ้งหนูไปไหนอะไรแบบเนี้ย เป็นเดือนจนกระทั่งสงสัยก็ถามแม่ว่าแม่ ทำไมฝันเห็นเด็กคนนี้บ่อยมากเลยทั้งทั้งที่แบบเราไม่รู้จักเขาไม่ไม่เคยเห็นหน้า แม่ก็บอกจำไม่ได้จริงๆหรอก็เลยนึกออกว่าน้องสาวเนี่ย
อืมอืม
เพิ่งจะเสียเสียน้องไปเพราะคุณหมอต้องเอาออกเพราะการอ่าเขาเรียกท้องนอกมดลูกมันมันไม่สามารถให้กำเนิดได้เนาะ เขาตามมาตลอดหลังจากนั้นพอได้รับโปรเจกต์นี้ค่ะ เด็กคนนี้กลับมาเข้าฝัน พาพี่เดินข้ามสะพานเป็นสะพานหินหินหินแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนเปลวเพลิงไฟเลยอะแล้วเด็กก็แบบตามมาตามมาเดี๋ยวพาข้ามเองพี่ก็จับมือเขาแล้วเขาจูงมือพี่เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็กระโดดเกาะคอพี่เหมือนเดิมซึ่งมันชัดเจนมากเลยในความรู้สึกหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารับทำหนังเรื่องนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเหมือนกับ ธรรมชาติจัดสรรอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอยู่ดีๆเราได้ไปคุยกับกูรูเรื่องกุมารเขาเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะว่า กุมารเนี่ยมีสายอะไรบ้างมีวิธีทำกุมารยังไงบ้าง มีคนเล่าถึงวิธีการเผาศพที่เชิงตะกอนสมัยโบราณแล้วต้อง เอ่อถ้าจะมีหมอผีไปเอาลูกจาก ศพที่ตายท้องกลมจะต้องมีการสะกดวิญญาณอะไรยังไงบ้าง
อ๋อพี่ไม่รู้ถึงขนาดนั้นมันมีอะไรบางอย่างชักจูงเราให้เข้าไป
เขา อยู่ดีๆก็คือสมมติพี่ไลฟ์สดอยู่อะค่ะเขาขึ้นมาในไลฟ์สดแล้วเขาก็ดึงพี่เข้าไปเล่าเลย
เข้าไปถึงเรื่อง
ก็เริ่มมีคนส่งแบบ ข้อมูลเรื่อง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 กุมารเนี่ยมาให้เยอะมากๆเราก็ร้อยเรียงนะคะเป็นเป็นบท แล้วเราพยายามที่จะทำให้มันเป็น หนังผีตามสไตล์ที่คนชอบดูอะ แปลว่าอะไรจะมีการฆ่าไล่ล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่เขามาเข้าฝันบอกว่า หนูเป็นเด็ก อย่าต้องให้หนูไปทำร้ายใครเลยวันนั้น พระอาจารย์ที่นายทุนกับโปรดิวเซอร์เนี่ยที่เคารพมากก็โทรมาหานายทุนเลยบอกว่าอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาจะไปหาเดี๋ยวอาตมาจะไปหากุมารมาตามที่วัดเป็นร้อยเลยไม่รู้มาทำไมบอกให้มาหา โยมน็อตที่บ้านมาหาโยมหน่อยที่บ้าน โปรดิวเซอร์ก็เลยเอา presentation เรื่องกุมารให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อก็อ๋อรู้ละ แล้วก็พูดเหมือนเล่าให้ฟังว่าเขาอยากจะดูหนังของเขา เหมือนกับเขาต้องการที่ อยากที่จะให้เราป่าวประกาศในมุมมองหรือ วิถีกุมารอะไรบางอย่าง ตอนคัดเลือกนักแสดงเนี่ยค่ะเวลาเราเลือกใครแล้วเนี่ยเขาจะมาเข้าฝันเขาจะมาเข้ามาในความรู้สึกแล้วก็แบบ คือถ้าคนไหนที่เล่นไม่ได้อะจะมีเหตุที่นักแสดงจะโทรมาทันทีตอนเช้าแล้วปฏิเสธ หรือคิวไม่ได้หรือมาเข้าฝันมาบอกหรือเป็นความรู้สึกเลยว่า ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะรับหลังหนังเรื่องกุมารไปบูชาอะไรมา
อ๋อผมบูชากุมารมาครับผมอยากลองครับ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ได้เชื่อเลยแล้วก็ผมไปสัมผัสได้หรือว่าไปรับรู้พลังงานได้ตอนบวชอะไรเงี้ยฮะ ตอนบวชก็คือผมบวชที่วัดปากน้ำแต่ว่าไปธุดงค์ที่เชียงราย แล้วก็มีพระประมาณห้ารูปอะครับ ซึ่งมาจากอีสานบ้างมาจากชลบุรีอะไรบ้างซึ่งมาปฏิบัติธรรมที่นั่นแล้วก็กุฏิแต่ละกุฏิเนี่ยก็จะอยู่ห่างกันเป็นกิโลเลยแล้วผมก็จะอยู่ขึ้นเขาไปแล้วก็ลงไปมันจะเป็นกุฏ กุฏไม้เล็กๆแค่นี้ครับประมาณเนี้ยกำแพงถึงถึงแค่นี้ครับ แล้วก็เป็นไม้แล้วผมก็เข้าไปนอนแล้วก็ แล้วไม่ก็คืนที่สามจริงนะ <laughs> นอนไม่หลับใช่ครับที่รับรู้คือผมนอนไม่หลับแล้วก็คือผมหันหน้าเข้าผนังไม้อย่างเงี้ยแล้วผมก็นอนไม่หลับปุ๊บแล้วมันก็เหมือนมีคนมาทำแบบเนี้ยพี่ ผ่านหูผมไปอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลงอย่างนี้นะมันเป็นมันเป็นพลังงานอย่างงี้ผ่านหูไปอย่างเงี้ยครับผมนอนข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วมันก็ผ่านอย่างเงี้ยฟืด ผมว่าอะไรวะแล้วมันเป็นคำ แล้วมันเป็นคำสามคำนี่ บอกว่าอยากกินข้าว ผมรีบเช็คตัวเองเลยเฮียกูอยากกินข้าววะไม่กูอยากกินพิซซ่าจริงๆผมคิดว่าผมกลัวผมผมหลอนไปเอง แล้วเป็นเสียงผู้ชายพี่
เด็กหรือว่าผู้ใหญ่
ผู้ โหแบบโหยมากครับเหมือนไม่ได้กินข้าวมาประมาณร้อยปีพันปีอะแล้วผมก็ไม่กล้าหันกลับไปพี่เป็นพระนะแต่ก็นอนกำพระอยู่แล้วไม่จะปวดฉี่ไว้พี่ไม่น่าเชื่อเหมือนหนังตลกเลย
โอ๊ย แล้วไปฉี่ป่ะ
ไม่ไป ความปวดฉี่ไม่ได้มาตอนนั้นจริงผมไม่กล้าจนตอนเช้าผมไปถามอะถามเจ้าถามเจ้าว่าเจ้าว่าผมไม่มีผมอยู่เสียงปลาหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า ผมจำผมจำได้ ผมยินผมได้ยินจริงครับเจ้า เป็นภาพเจ้าว่าอย่างนี้พี่กำลังนั่งเช็ดบาตรอยู่ แล้วเงยหน้าขึ้นมาบอกว่า มันก็มีบ้าง <laughs> <laughs> แล้วก้มเช็ดต่อผมบอกมันมีใช่ไหมครับเขากลัวผมอยู่ไม่ได้ไง เขาบอกให้เอาเอาให้เอาข้าวอะพี่ใส่ใบตองแล้วก็ไปวางแล้วก็แบบอนุโมทนาเขา
อ่าอ่า
ผมเลยเลยเลยเชื่ออันนี้คือจุดที่ผมเริ่มเชื่อเรื่องพลังงานที่ เวลาเรามีสสมาธินิ่งๆอะไรเงี้ยมันจูนกันติดไม่ว่าจะเป็นพลังงานเสียงหรือพลังงานภาพอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเจอเรื่องเสียง
แล้วแล้วพอบูชาเสร็จปุ๊บก็ได้รับหนังเรื่องกุมารน่ะเหรอ
ใช่
ก็ไม่คิดว่าเขาจะรับเล่นพอโปรดิวเซอร์เนี่ยค่ะ เริ่มทำงานเขาก็จะไปไหว้พระไปดูหมอ ไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อหมอดูก็จะบอกว่า
โปรดิวเซอร์ชื่ออะไรนะครับ
โปรดิวเซอร์คุณหน่อยเนี่ยค่ะโยมโยมพาเด็กมาด้วยเหรอ
ฮะใครครับ
ตลอดหลวงพ่อก็บอกว่า น้องคนนี้เขาอาจจะแบบอยากให้เรารีบสร้าง และเขาก็จะมากวนโปรดิวเซอร์อยู่บ่อยๆมาปรากฏตัวให้คนนั้นเห็นบ้างคนนี้เห็นบ้างก็เลยเป็นที่มาที่จะต้องปั้นกุมาร นี่ขึ้นมาแล้วตั้งชื่อว่าเกมเพราะอยากให้ชื่อเนี่ยดังไกลไปถึงต่างประเทศคนไทยออกเสียงได้ต่างชาติก็ออกเสียงได้เพราะฉะนั้นกุมารเกมก็เลยเป็นที่มาของการที่รังสรรค์ว่าเป็นทั้งงานศิลปะแต่ว่าให้น้อง วิญญาณ อันนั้นนะคะได้พักพิงก่อนรอก่อนนะขอทำงานก่อนเดี๋ยวถ่ายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านที่จะถ่ายเราอยากได้บ้านร้อนมากๆหาหลายที่ไม่ได้ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งไปเจอบ้านร้างในป่าถ้าเราบอกว่าเราถ่ายที่นี่เนี่ยทีมงานต้องเหนื่อยกันมากเพราะมันเหมือนกับการเรโนเวทบ้านเพื่อที่จะ ถ่ายทำอะค่ะ แล้วมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางที่ขึ้นตะไคร่แล้วมีหนูตายมีอะไรอย่างงี้วันที่ไปดูอะค่ะพี่ก็แบบไม่กล้าที่จะบอกว่าพี่อยากใช้บ้านหลังนี้มาก เรารู้สึกในใจว่ามันตกตะกอนว่าที่นี่แหละ แล้วก็เลยถ่าย แล้ววันที่ก่อนที่จะถ่ายไปดูไปดูบ้านพี่ก็ถ่ายรูป หลายรูปมากเลยค่ะปรากฏว่าถ่ายไม่ติดภาพจะเห็นเป็นภาพเบลอๆอะไรต่างๆแต่ว่ามีติดอยู่รูปนึงวันต่อมาเนี่ยก็เลยเอาไปให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อก็บอก อยู่ในนี้ อะไรล่ะคะหลวงพ่อ กุมารอยู่ในนี้ รูปนี้รูปนี้รูปที่ชัดเราไม่ได้ซูมเราก็เห็นว่าเป็นอาหน้าต่างกระจกมีโคมไฟตั้งแล้วคงจะเป็นเอ่ออะไรนั่นแหละเงาสะท้อนอะไรต่างๆ ขับรถกลับบ้าน กับโปรดิวเซอร์คู่ใจของดิฉันดิฉันก็บอกหลวงพ่อบอกอะไรนะก็ซูมขยายวืบวืบวืบแล้วก็กรี๊ดกันลั่นรถเลยเพราะภาพที่เราเห็นทันทีก็คือเป็นเด็ก เด็กผู้ชายที่มีหัวมีคอมีตัวมือพาดใส่เสื้อยืนอยู่ข้างกระจกมองดูเหมือนประมาณว่า ทำอะไรกันนะ มาดู location เหรอเมื่อไหร่จะถ่ายนะเดี๋ยวจะเข้าฉากให้นะอะไรอย่างเงี้ยก็กรี๊ดกับโปรดิวเซอร์ลั่นรถแล้วก็บอกว่า คือในใจพี่อ่ะเขาเหมือน เกมน้องเด็กผู้ชายที่เล่นในเรื่องมาก แล้วก็
อืม
เหมือนมาก แล้วเราก็ไม่เอารูปนี้ไปให้ใครดู เพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะหาว่าฉันบ้าหรือเปล่า อันดับที่สองถ้าคนที่เชื่อก็จะกลัวไปเลย เพราะในที่สุดตอนถ่ายทำที่บ้านหลังนั้น ทีมศิลป์ทีมอาร์ต ก็เจออยู่ประปราย แล้วเราบอกให้เขาเนี่ยนอนเฝ้าที่บ้านหลังนี้ เพราะว่า เพราะว่าประตูมันปิดไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ของเยอะมาก ไม่มีใครนอน ตอนถ่ายทำเนี่ย พี่ใส่ headphone อ่ะ พี่ได้ยินเสียงคนมาสวดที่หู เป็นเสียงผู้ชายแบบ แต่ที่พีคที่สุดก็คือ ผู้จัดการพิงกี้เนี่ย เขาเห็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีขาว มาปรากฏตัวให้เห็นเลย มานอนอยู่ที่ปลายเท้า เหมือนเล่นของเล่น นั่งคุยอยู่ที่ปลายเท้าตอนที่เขานอน
บ้านหลังไหนเนี่ยพี่หลังหลัง
คือเขาเห็นอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพนั่นแหละ
อ๋อ
เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย คือ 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 คือเกมเนี่ยตามไป ไป ไปหาหลายคน วันที่ถ่ายคิวหนึ่งประมาณตีสามละ เราถ่ายกันเสร็จ พิงกี้ไปนั่งสระผม เช็ดผมอยู่ที่บ้าน น้องพลอยก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งก็เดินเข้าบ้านไป แล้วก็คุยกันเรื่องเกมเนี่ยค่ะ เพราะว่าเกมเนี่ย โปรดิวเซอร์เอาไปตั้งไว้ที่บ้าน แล้วพลอยก็พูดขึ้นมาว่า หนูยังไม่เคยเห็นเลยเกม เหมือนกับยังไม่เคยมาให้เห็น แล้วเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ อยู่ดีๆอ่ะ เราก็นั่งคุยกันไป พิงกี้ก็เช็ดผมอะไรต่างๆ พลอยก็ลงไปนอนที่พื้น แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปซุกพิงกี้ หลังจากนั้นเริ่มเอามือปิดหน้าปิดตา แล้วก็อื้อแล้วก็เอามือปิดพิงกี้ พี่ก็เลยถามพลอยเป็นอะไร พี่นึกว่าเขาแบบ เออ นึกว่าเขาชัก เราก็เลยแบบพลอยมันก็เริ่มจะกรี๊ด เหมือนจะกรี๊ด เรารู้แล้วว่า เจออะไรแล้ว พี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าพลอยเห็นอะไร มันก็เอาหน้าซุกพิงกี้แล้ว อื้อ พิงกี้ก็งง คราวนี้ซักกันนานมาก จนกระทั่งนางก็บอกว่า นางเห็นเกมเนี่ยแหละ เหมือนกับหน้าลอยออกมายิ้มให้ หน้าบึ้ง ยิ้มให้ หน้าบึ้ง แล้วพลอยบอกว่าคิดว่าตัวเองนะตาลายเบลอ แต่ไม่ใช่ พอรู้แล้วชัดว่ามาแล้ว น้องมาแล้ว ก็เสียสติ เชื่อไหมว่าตอนตัดต่อ post production เนี่ย มีแสงสีเขียวปรากฏอยู่ที่เนื้อหนัง ก็ส่งให้คนทำ ซี จี ลบออก เสร็จแล้วคราวนี้คนทำ ซี จี ก็โทรกลับมาบอก พี่ พี่ mark ไว้จุดไว้ตรงไหนให้ผมลบออก ผมไม่เห็น หลังจากนั้นไปจุดธูปอะไรให้เสร็จเห็น หลวงพ่อบอกอีกแล้วว่าเป็นดวงจิตกุมาร เขาอยากให้ป่าวประกาศ เขาอยากให้เราป่าวประกาศ เขามาเข้าฝันพี่ ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
คุณพระ
ต้องเอาเกมมาโปรโมท แล้วเขาทำให้พี่เห็นภาพตัวเอง สั่งโปรดิวเซอร์ เอาเกมไปโปรโมทนะ ถ้าเกิดเธอพาเขาไปต่างจังหวัดไปพบปะผู้คนไปให้พรคนไปให้โชคคน เอามาตั้งเอาไปต้องบอกนะว่าเกมมีจริง แล้วพี่ก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วพี่วิ่งไปหาโทรศัพท์ พี่กลัวลืม พี่กดหาเขาตั้งแต่ตอนเช้า มาแล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันก็บอกโอเค อะไรอย่างเงี้ย นางก็พูดคนเดียว ดีใจมากเลย มาดามไม่ลืมเกมแล้ว โปรดิวเซอร์พูดเขาไม่ได้อยากจะยัดเยียดให้พี่พูดในสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าอะไรดีอะที่เราไม่
อ่าไม่อยากจะ
ไม่รู้สึกพร้อมที่จะพูด แต่ตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่า เนี่ยคือชุดข้อมูลที่พี่ได้รับจากประสบการณ์การทำหนังเรื่องนี้ และพี่ก็อยากจะส่งต่อ คนที่เชื่อก็คือเชื่อ คนที่ไม่เชื่อ ก็รอพิสูจน์นะคะ เกมไปหาลูกจัดคนนั้นไม่ <laughs> จัดเลย